บิ๊กซี สะพานควายผมป้าแล้วเดี๋ยวตามยกให้น้องทานกันนี่ป้าเขาอารมณ์ดีอ่ะพริกใส่ก่อนนะขั้นแรกพริกก่อนเลยนะ
อ่าพริก
เยอะไหมอาม เอาอีกไหม สองเม็ดอ่ะเหลืออีก พอแล้วนะแล้วไงต่อ
มะยม
มายอมมายอม
ตำพริกก่อนตำพริกก่อน
อ่ะพริกก่อนพริกก่อนพริกก่อนอย่างนี้นะ
อ่าใส่แว่นไม่เป็นไรตำเลยแรงอ่า
โอเคป่ะ ได้ยัง
แหลกก็ยังอ่ะ
อามอามได้ยังวะ
ดูดิดูดิอามดูดิ
ได้นะโอเค
อ่าใส่มะยม
มายอม พอยังป่ะ
เอาอีก เอากินกันเยอะป่ะล่ะ
อ่ะเดี๋ยวป้าคิดตังค์มาแล้วกันไม่ต้องห่วง
อ่า จ้าอ่า
ทางไงต่อ
ตำ
ต้องตำให้แหลกเหรอ
จ้า
โอ้โหดูดิ ถ้าทางใช้ได้ไหม จะเลิกกางเต็นท์ละ
เดี๋ยวเลิกกันแต่จะนะเป็นพ่อค้าดีกว่า
<laughs> พ่อท้าดีกว่าแม่ อ่ะเปรี้ยวๆปากนี่ว่า เขาต้องตำให้ละเอียดแหลกเลยป่ะครับหรือยังไง
แหลกๆสิเอาแหลกไหมล่ะ
เออเองแหลกหรือไม่แหลกหรือกินธรรมดา
เดี๋ยว จะได้ไม่ต้องเคี้ยวคายเม็ด
ฟันไม่ดี อ่าอ่าพอไหม อ่าได้นะ นะ โอเคใส่อะไรต่อครับ
อ่ะ เอาเอาอะไรอ่ะ
เอาอะไร
ปู ไม่มีกล้วย
<laughs> เอากล้วยไหม
กล้วยไม่มี
ไม่มีอะไรต่อ
ปูอ่าอ่าอ่าใส่ละ
อ่าโอ้กี่ตัว
สี่ตัวสองสามตัวก็ใส่ไปเลย อ่า แล้วก็ตำ
ปู ตาม
น้ำตาลใส่ปลาร้าไหม
ปลาร้าไหม อ่าปลาร้าด้วยครับใส่อะไรต่อ
ปลาร้า
ปลาร้าปลาร้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะ
อ่า
พอแล้วนะใส่อะไรต่อ
หน่อยเค็มน้ำตาล
น้ำตาลไหนครับ
นี่แหละจัดเชื่อ
น้ำตาลเชื่อม
อ่า
โอเค
อ่า
อามเอ้ย มื้อนี้อร่อยแน่นอนอาม
อ่าเอาช้อนมาชิมเลย
อ่ะ ชิมฝีมือลูกพี่ดิ
ลูกพี่ยังไม่ตั้งเต็นท์แล้ว
เอาช้อนไหนช้อนซ่อมก็ได้เอาตักเลยเลย อร่อยไม่อร่อยก็ขอ พิจารณาจากวันนี้จะได้อยู่ต่อไหม นี่
อร่อยอ่า
<laughs> โอเคโอเคแม่งอยู่เป็น
ช่วยช่วยช่วย
เอาช่วยเอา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 มาจัดการต่อเลย โอเคขอบคุณมากครับถ้าใครอยากทานนะมาตรงห้างบิ๊กซีสะพานควายได้นะคุณป้าน่ารักมาก
อ่า
เน่ เน่โอเคขอบคุณมากขายดีนะขายดีนะครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
มา เอามาเลย